ทำไมน้องหมาต้องกินอาหารเม็ด กินอาหารคนได้ไหมคะพี่หมอ อืม เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป ไกลเหมือนกันเนาะอืม หมาเนี่ย เราก็รับน้องมาเลี้ยงใช่ไหม สมัยก่อนอะ น้อง ก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ น้องก็ออกไปล่าสัตว์ เออ เหมือนกับสมัยคนยุคหินนะ ออกไปล่าสัตว์กินอาหาร ตามที่ตัวเองล่ามาได้ ทีนี้ พอคนเอามาเลี้ยง คนก็เอาอาหารให้กิน อาหารสมัยก่อนมันก็ไม่มีหรอกอาหารเม็ด คนก็ให้กินตามที่ตัวเองล่ามาได้เหมือนกัน ทุกอย่างมันก็หลากหลายใช่ไหม หมาก็ออกไปหาอาหารเองบ้าง กินอาหารคนบ้าง ได้สารอาหารครบ แต่พอคนเริ่มมีวัฒนาการ กลายมาอยู่ในเมืองมากขึ้น กลายมากินอาหารซ้ำๆ ก็ให้น้องหมากินอาหารซ้ำๆ กลายเป็นทั้งคนทั้งหมา <laughs> พากันขาดสารอาหาร โลกก็เลยคิดพัฒนาขึ้นมา หาอาหารที่มันมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ เนาะ ไม่ให้หมา ได้กินอาหารซ้ำๆจนกลายเป็นหมาขาดสารอาหาร แล้วก็สะดวกกับคนด้วย ให้คนอะเทอาหารเม็ดให้ รับรองแหละเธอกินอันนี้ได้สารอาหารครบแน่นอน นี่แหละจ้ะที่มาของการที่ น้องหมาต้องกินอาหารเม็ด แต่ถามว่า ถ้า น้องหมากินอาหารคนนะได้ไหม ถ้าสะอาดเตรียมได้ สารอาหารครบก็ทานได้จ้า